ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มาหลันซึ่งกำลังตั้งใจอธิษฐานขอพร จู่ๆถูกลูกสาวขัดจังหวะจึงพูดด้วยความไม่พอใจ อายา ฉันกำลังขอให้พระพุทธองค์ประทานพรให้ เธอมาขัดจังหวะฉันทำไม จริงๆเลยนี่ เสี่ยวชูรันเตือนด้วยเสียงทุ้มต่ำ อยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์คุณมาอธิษฐานเช่นนี้ได้อย่างไร หากคุณอธิษฐานขอให้ร่ำรวยเงินทองก็อธิษฐานไป หากพระพุทธองค์ทรงสำแดงอิทธิฤทธิ์ พระองค์ย่อมช่วยให้คุณบรรลุความปรารถนาได้ดังที่ตั้งใจ แต่นี่อะไร คุณยุทธนาเอาแต่พร่ำบ่นเรื่องคุณป้าใหญ่ไม่หยุดหย่อน คุณพูดเรื่องนี้ยังไม่พอ ยังจะมาขอให้พระพุทธองค์ลงโทษผู้อื่นอีกหรือ ไม่ผิด มาหลันแสดงท่าทางชอบทำอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พูดอย่างจริงจังและเคร่งขรึม ฉันแค่ต้องการให้พระพุทธองค์ลงโทษ ลงโทษเธอให้สะสม ในโลกใบนี้มีคนมากกว่า แปดพัน ล้านคน ไม่ว่าใครๆก็สามารถร่ำรวยได้ มีแต่ก็เพียงเฉียนหงเยียนเท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้น มาหลันพูดอย่างหนักแน่นจริงจังต่อไป ว่ากันว่าจักรพรรดิหยกเป็นผู้ดูแลพื้นที่ของเรา เฉียนหงเยียนสามารถร่ำรวยขึ้นมาได้ นี่คือการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ในการทำงาน ถ้าเขาไม่ยอมแก้ไขให้ถูกต้องอย่างจริงจัง ก็ต้องขอให้พระพุทธองค์ไปว่ากล่าวตักเตือนเขา เสี่ยวชูรันถึงกับต้องเอามือนวดขมับ พูดอย่างช่วยไม่ได้ มีคำกล่าวไว้ว่าคนเราต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แต่นี่คุณไม่ยอมคิดถึงเรื่องคนอื่นในทางที่ดี อยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์ก็ยังมีจิตใจไม่ซื่อตรง คิดแต่เจตนาร้าย พระพุทธองค์จะประทานพรให้ผู้มีเจตนาร้ายได้อย่างไร อะไรนะ มาหลันยังคงเชื่อมั่นความคิดของตัวเองอย่างจริงจัง ไม่ยอมฟังโต้กลับว่า ไม่ใช่ว่าฉันไม่อาจเห็นคนอื่นเป็นคนดี เพียงแต่ฉันไม่เห็นว่าเฉียนหงเยียนคนนี้เป็นคนดี คุณเองก็รู้ดี เฉียนหงเยียนคนนี้เป็นคนเลวร้ายจริงๆ เธอเลวร้ายอย่างไรก็เป็นเรื่องของเธอ คุณไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงเธอที่นี่ก็ได้ มาหลันเม้มริมฝีปากกล่าวว่า ในชีวิตของคนเรา ถ้าพบเจอคนเลวทำเรื่องเลวร้าย สามารถโทรหนึ่งหนึ่งศูนย์เรียกตำรวจมายังได้เลย ฉันแค่ร้องเรียนต่อพระพุทธองค์แค่นี้จะเป็นไรไป พระพุทธองค์ไม่เก่งเท่าตำรวจหรือ ถ้าหากเขาไม่เข้าใจสิ่งนี้อย่างถ่องแท้ เขาก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นพระพุทธองค์ เสี่ยวชูรันในตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะหักล้างความคิดเรื่องไร้สาระของมาหลันได้อย่างไร ลินหวานเออที่อยู่ด้านข้างก็ตกตะลึงไปแล้วเช่นกัน แม้เธอจะมีความรู้มากมาย แต่หาได้ยากยิ่งนักที่จะพบเจอคนที่เป็นเช่นมาหลัน ผู้หญิงที่งมงายโง่เขลาเบาปัญญา เธอยังมีหน้าวิ่งมาที่ศาลาแห่งพุทธเพื่อพล่ามแต่เรื่องไร้สาระ ทันทีที่นึกว่าเธอแสดงความโกรธแค้นด้วยคำหยาบคายและอุกอาจ ติเตียนพระพุทธองค์ ลินหวานเออก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ในคำสอนแห่งศาสนาพุทธ มียาพิษสามอย่าง ได้แก่ ความโลภ ความโกรธ และอวิชชา ความโลภคือ ไม่พอใจในความปรารถนา โลภไม่รู้จักอิ่ม ความโกรธคือ การพร่ำบ่นเกี่ยวกับสภาพที่เป็นอยู่ เกลียดชังผู้อื่น อวิชชาคือ จิตใจมืดบอดมีแต่ความคลุมเครือ ไม่รู้สิ่งที่ควรจะเป็น ปุถุชนส่วนใหญ่จะมีพิษอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่าง และน้อยนักที่จะเห็นคนแสดงพิษทั้งสามในครั้งเดียวด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ พระพุทธองค์ผู้มีญาณอย่างรู้ จะประทานพรคนที่มีพิษทั้งสามได้อย่างไร บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด มาหลันตกตะลึง มองไปยังลินหวานเออที่อยู่ด้านข้าง เห็นเธอกำลังหลับตาพนมมือ เธออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว พูดว่า นี่ คุณกำลังพูดถึงฉันอยู่หรือเปล่า คุณกำลังชี้ต้นหม่อนด่าตั๊กแตนหรือ บอกฉันสักคำสิว่าใช่หรือไม่ ลินหวานเออลืมตาของเธอขึ้น มองตรงไปที่มาหลัน พูดอย่างใจเย็นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ขออภัย ฉันแค่บ่นพึมพำคำวิปัสสนาต่อหน้าพระพุทธองค์ อาจรบกวนคุณเข้า ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย หลังจากพูดจบ ลินหวานเออก็ลุกขึ้นยืน มองไปยังพระพุทธรูปด้วยความศรัทธา หันหลังและเดินจากไป นี่ ถ้าคุณเก่งจริงก็อย่าเพิ่มไป มาหลันยังคงต้องการโต้เถียงเพื่อถกเหตุผลกับเธอ แต่ไม่คิดว่าเธอไม่ต้องการที่จะทำสงครามคำพูด หันหลังกลับและเดินจากไป แม้คิดอยากจะจับเธอกลับมาโต้เถียง แต่สังขารไม่เป็นใจ ท้ายที่สุด ขาขวาของเธอยังคงชี้อยู่ด้านหลัง หากต้องการจะลุกขึ้น ก็ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเซียวชูรันผู้เป็นลูกสาว ด้วยความสิ้นหวัง มาหลันได้แต่ยอมแพ้อย่างขุ่นเคืองใจ ในเวลานี้ เซียวชูรันพูดออกมาว่า แม่ ฉันคิดว่าสิ่งที่สาวน้อยคนนี้พูดก็ไม่ผิด คุณแสดงออกทั้งความโลภมาก และโง่เขลาเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพุทธองค์ มองไม่เห็นความศรัทธาแม้แต่น้อย เป็นไปไม่ได้ที่พระพุทธองค์จะประทานพรให้กับคุณ มาหลันไม่คิดว่าลูกสาวแทนที่จะเข้าข้างเธอ กลับมาต่อว่าเธออีกได้แต่เม้มปากพึมพำว่า ช่างเถอะ ถึงจะไม่ประทานพรให้ฉันก็อย่าทำให้ฉันแย่ลงก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าโลกทั้งใบจะทิ้งฉันไปแล้ว แม้แต่พระพุทธองค์ยังไม่ยอมให้ฉันอธิษฐาน เมื่อกลับถึงบ้าน ฉันจะขอให้ลูกเขยที่ดีของฉันปรับฮวงจุ้ยให้ ถ้าฮวงจุ้ยให้โชคชะตาที่ดี แหล่งความมั่งคั่งนี้ไม่อาจต้านทานได้ สิ่งนี้อาจกล่าวได้ว่า ตะวันออกมืดมิด ตะวันตกสว่างสดใส หญิงชราคนนี้มีทางออกเสมอ หลังจากพูดจบ มาหลันก็พูดด้วยท่าทางรำคาญ โอ้ ท่านยายมันเถอะ ทำไมฉันไม่คิดถึงเรื่องนี้ให้เร็วกว่านี้ หากคิดถึงตั้งแต่แรก ฉันก็ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่แล้ว ดูสิต้องทำตัวเองให้เหนื่อยไปเปล่าๆ หลังจากพูดจบ เธอมองไปที่เซียวชูรันอีกครั้ง พูดว่า กลับกันเถอะ ชูรัน ส่งแม่กลับบ้าน ฉันจะไปหาลูกเขยที่ดี เซียวชูรันพูดอย่างหมดหนทาง แม่ คุณควรเลิกรบกวนเย่เฉินได้แล้ว เมื่อได้ยินคำพูดสุดท้ายของเซียวชูรัน ทำให้ลินหวานเออซึ่งเดินไปที่ประตูชะงักเท้าลงทันที เกิดความตกตะลึงอย่างช่วยไม่ได้ เธอพึมพำอยู่ในใจ ยังคงเป็นเย่เฉินอีกแล้ว ฉันเพิ่งมาอยู่ที่จินหลิงได้เพียงแค่สองวัน แต่ละวันไม่อาจหลีกหนีจากเย่เฉินได้ หรือว่าเส้นทางระหว่างฉันและเขาถูกกำหนดไว้แล้ว เย่เฉินคนที่เป็นลูกเขยของผู้หญิงที่หยาบคายคนนั้น จะใช่คนเดียวกับเย่เฉินจากตระกูลเย่ในเยียนจริง คนที่ฉันตามหาอยู่หรือเปล่า เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เธอมองกลับไปที่เซียวชูรันโดยไม่รู้ตัว นึกอยู่ในใจว่า หญิงสาวคนนี้เมื่อมองดูแล้ว มีอายุไล่เลี่ยกับเย่เฉินที่ฉันกำลังตามหาอยู่ มีคนชื่อเย่เฉินไม่มากนัก และเกรงว่าคนที่อายุใกล้เคียงกันมีน้อยกว่าน้อย เป็นไปได้ไหมว่าเย่เฉินคนนั้นถ้าฉันกำลังตามหาแต่งงานแล้ว ภรรยาของเขาคือผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าฉันหรือ ฉันคิดว่าเธออายุไล่เลี่ยกับเย่เฉิน รูปร่างหน้าตาและบุคลิกก็ไม่เลว แม้ในหมื่นคนยังหาได้ยาก เสียเพียงแต่ว่าแม่ของเธอช่างเป็นคนที่น่ารำคาญและไร้สาระจริงๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงหยาบกระด้าง และพูดโดยไร้การควบคุมเช่นนี้ ถึงแม้พวกที่ปากร้ายไร้การศึกษา พวกเธอก็ไม่กล้ากล่าวคำอุกอาจในวิหารแห่งพระพุทธองค์ แต่ผู้หญิงคนนี้นางไร้ซึ่งความเกรงกลัวจริงๆ สถานะของเย่เฉินถือว่าโดดเด่นมาก ความแข็งแกร่งส่วนตัวของเขาก็ไม่มีใครเทียบได้ เหตุใดจึงมีแม่ยายที่หยาบคายเช่นนี้ นี่มันช่างแปลกเสียจริง เซียวชูรันไม่ได้สังเกตว่านอกประตูมหาวิหารในขณะนี้ มีหญิงสาวที่งดงามผู้หนึ่งกำลังมองดูเธอและมาหลันแม่ของเธอ เธอมัวแต่วุ่นวายอยู่กับการพยายามเกลี้ยกล่อมมาหลัน เพื่อให้แม่ของเธอล้มเลิกความคิดที่จะขอให้เย่เฉินช่วยดูฮวงจุ้ยให้ ในตอนนี้มาหลันยังไม่ยอมรับ พูดว่าเย่เฉินเป็นลูกเขยของฉัน เขาสามารถช่วยผู้คนมากมายด้วยการดูฮวงจุ้ย เขาจะช่วยแม่ยายคนนี้บ้างไม่ได้หรือ เซียวชูรันถอนหายใจ โอ้แม่ คุณไม่ใช่เป็นคนบอกว่าไม่อาจให้เย่เฉินรู้เรื่องนี้ได้ไม่ใช่หรือ นอกจากนี้ สิ่งที่ให้ฮวงจุ้ยช่วยเหลือควรเป็นแบบภาพในมุมกว้าง มันแก้ปัญหาใหญ่ในระดับมหภาคได้ มันไม่อาจช่วยเหลือในสิ่งที่รูปธรรมเจาะจง คุณสามารถให้ช่วยควบคุมความนิยมของห้องออกอากาศสดของคุณได้หรือ เราใช้รถแล้วปริมาณการใช้เชื้อเพลิงของรถของเราสิ้นเปลืองมาก เราขอให้เย่เฉินจัดการเรื่องฮวงจุ้ยให้เรา มันสามารถลดการใช้ปริมาณการใช้เชื้อเพลิงได้ไหม สิ่งนี้มันไม่สมจริงเลย มาหลันพูดอย่างสลดใจ ช่างมันเถอะ อย่างไรก็ตาม วันนี้ฉันได้นำคำพูดทั้งหมดที่ควรพูดกล่าวแก่พระพุทธองค์แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าพระพุทธองค์จะยอมรับคำขอของฉันหรือไม่ ถ้าเขายอมทำตามคำขอของฉัน ฉันก็จะสมประสงค์ เฉียนหงเยียนก็จะพบกับความวิบัติ แต่ถ้าไม่ยอมรับคำขอของฉัน หลังจากนี้ฉันจะไม่มาหาเขาอีก หลังจากพูดจบ มาหลันก็นึกบางอย่างขึ้นได้ ถามเซียวชูรันด้วยน้ำเสียงกระซิบ ชูรัน คุณคิดว่าพระพุทธองค์เคยได้รับผลประโยชน์อะไร จากเฉียนหงเยียนมาก่อนหรือเปล่า ศีรษะของเซียวชูรันในขณะนี้พองโตใหญ่เท่าถังน้ำ รีบช่วยให้แม่ของเธอลุกขึ้น กระซิบกับพระพุทธองค์ว่า พระพุทธองค์ ฉันขอโทษ แม่ของฉันกล่าวโดยไม่ยั้งคิด ขอท่านโปรดยกโทษให้ด้วย หลังจากพูดจบเธอรีบช่วยพยุงมาหลันออกไป มาหลันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเดินกระโผลกกระเพกติดตามเซียวชูรันออกไป เมื่อแม่และลูกสาวทั้งสองออกมานอกวิหาร ลินหวานเออก็หายตัวไปจากที่นั้นแล้ว เดิมที่มาหลันต้องการหาเธอเพื่อโต้เถียงต่อ แต่เมื่อมองไปรอบๆและไม่เห็นใคร ดังนั้นเธอจึงได้แต่เดินตามเซียวชูรันลงเขาเพื่อออกจากวัด เมื่อพวกเธอเริ่มลงจากภูเขา ลินหวานเออก็โผล่มาด้านหลังพวกเธอไม่ห่างไกล คอยดูเงาหลังของพวกเธออย่างเงียบๆ แล้วมองไปที่โทรศัพท์มือถือของเธอ ในโทรศัพท์มีรูปถ่ายของเซียวชูรันช่วยมาหลันออกจากประตูวัด ซึ่งตอนนั้นลินหวานเออซ่อนตัวอยู่หลังฝูงชนเพื่อแอบถ่าย ต่อมาเธอส่งรูปนี้ให้ซุนจื้อตง พร้อมอีกข้อความหนึ่งว่า เหล่าซุน ช่วยฉันหาทางตรวจสอบข้อมูลแม่และลูกสาวคู่นี้ ฉันต้องการข้อมูลทั้งหมดของพวกเขา